สวัสดีครับ ช่วงนี้ไม่มีรายได้ครับ แต่ได้กู้เงินไปแล้วเพื่อลงทุนทางธุรกิจ เมื่อกู้เงินไปแล้วก็มากับต้นและมากับดอกที่จะต้องชำระ ซึ่งถ้าเกิดช่วงนี้ไม่ต้องชำระต้นและดอกก็จะเป็นเวลาที่ดีมากๆเลย แต่ได้ข่าวว่ามีมาตรการช่วยจากธนาคารแห่งประเทศไทย หลายๆโรงแรมอาจจะไม่เข้ามาตรการนี้ได้ แต่ธุรกิจหลายๆธุรกิจในเกาะสมุยก็สามารถเข้า เงื่อนไข มันมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่า คือต้องกู้ไม่เกิน100ล้านบาท ซึ่ง หลายๆโรงแรมในเกาะสมุย นั้นกู้เกิน100ล้านบาท คือผมมีเพื่อนที่เป็นผู้จัดการธนาคาร ถามว่า คือเขาบอกว่า ส่วนใหญ่แล้วที่กู้เงินทำโรงแรมนั้นก็ไม่ค่อยต่ำกว่า100ล้านบาทหรอก ส่วนมากเกิน200ล้านบาทด้วยซ้ำ ซึ่ง หลายๆธุรกิจแต่เดิมก็กู้ไม่ถึงหรอก แต่ว่าขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อย สุดท้ายก็กู้เกิน100ล้านบาท ซึ่งในเงื่อนไขนั้นก็บอกว่า คือต้องต่ำกว่า100ล้านบาท และคล้ายๆกับว่าจะให้แบงก์ งด คือช่วงนี้ก็ไม่ต้องชำระทั้งต้นและ ทั้งดอกเป็นเวลา6เดือน ซึ่งถ้าเกิด เงื่อนไขนี้ ใช้ได้ ผมก็ธุรกิจส่วนใหญ่ในเกาะสมุยก็น่าจะเข้า แต่ว่าหลายๆโรงแรมจะไม่เข้าเกณฑ์นี้ ซึ่งโรงแรม ที่ว่านี้ก็เป็นโรงแรมที่ในอดีตก็คือ นำรายได้เข้าประเทศเป็นจำนวนมาก ก็คือว่ามีนักท่องเที่ยวมา พักในโรงแรม และโรงแรมที่ลงทุนระดับนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นโรงแรมที่ขายนักท่องเที่ยวได้ราคา แล้วก็ทำรายได้ให้กับประเทศเป็นจำนวนมาก แต่พอถึงเวลา มันเหมือนกับโดนลืมหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ จริงๆจะว่าลืมก็ไม่ได้ เพราะถ้าเกิดกำหนดเงื่อนไขว่าไม่เกิน100ล้านบาท ก็แสดงว่ายังนึกถึง โรงคือยังรู้ว่ามีโรงแรมยังมีธุรกิจที่ กู้เกิน100ล้านบาท แต่ถ้าเกิดมี เงื่อนไขไปว่าถ้ากู้เกิน100ล้านบาท ส่วนที่ต่ำกว่า100ล้านบาทนั้น ก็ได้รับเงื่อนไขเหมือนกับผู้ที่กู้ต่ำกว่า100ล้านบาท อันนั้นถ้ามีเงื่อนไขอย่างนั้น ก็ต้องถือว่าไม่ลืมธุรกิจเหล่านี้ แต่ ถึงแม้จะมีเงื่อนไขอย่างนั้น บางทีมันก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน คือถ้าเกิดว่าส่วน ที่ต่ำกว่า100ล้านบาท คิดเหมือนกับ100ล้านบาท แต่ส่วนที่เกิน100ล้านบาทนั้น คิด คือให้ไปต่อรองกับธนาคารเอง ซึ่งผู้ที่รู้เรื่องนี้ดีที่สุดคนหนึ่งก็น่าจะเป็นโกฉุย แกนัดกับผมไว้แล้วว่าอีก 2-3 วันผมจะไปสัมภาษณ์แก บางทีอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ ไม่แน่แล้วแต่แกว่างหรือแกสะดวก คือแกก็เป็น ผู้หนึ่งที่ว่า กู้เกินก็คือเหมือนกับว่าไม่เข้าเงื่อนไข และ แกก็ มีความคิดเห็นที่จะแสดง และพอมันมีข่าวอีกข่าวหนึ่งก็ได้ข่าวว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะ คล้ายๆว่าจะซื้อ จะออกกฎหมายให้สามารถ ซื้อหุ้นกู้ของบริษัทใหญ่ๆได้ ทีนี้มันก็กลายเป็นว่า เอ้ยธุรกิจ ช่วง เกิน100ล้านบาทอีก คือหลายๆธุรกิจเกิน100ล้านบาทก็ไม่สามารถขายหุ้นกู้อะไรได้หรอกมันต้องเป็นธุรกิจที่ใหญ่กว่านั้นมากๆก็กลายเป็นว่าช่วงที่เกิน100ล้านบาท แต่ไม่สามารถออกหุ้นกู้อะไรได้นี้มันเป็นช่วงที่ว่าเป็นช่องที่ว่า มันไม่เข้ากฎเกณฑ์ คือไม่เล็ก แล้วก็ไม่ใหญ่ ก็เลยอาจจะ กลายเป็นว่า ไม่ค่อยได้รับ การช่วยเหลือ แบบธุรกิจที่เล็กไปเลยหรือว่าใหญ่ไปเลย ขอบคุณมากครับผมธีระ จารุจิตพันธ์แล้วพบกัน